ครับสวัสดีนะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลในเช้าวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมนะซึ่งเป็นวันแรก ของเดือน เราเข้าก้าวไปสู่เดือนใหม่ ขอให้สิ่งที่ดีๆสิ่งใหม่ๆความสำเร็จ ความก้าวหน้า และการเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ นั้น อยู่กับพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้ที่เราจะมา เอ่ออ่านด้วยกันหรือเรียนรู้ด้วยกันนั้นอยู่ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่สิบ นะครับข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กับบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่สิบสามที่ผมย้อนหลังกลับไปบทที่สิบข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบแปดนั้นก็เพราะเป็นเหตุการณ์ เกี่ยวเนื่องกันกับหัวข้อที่ ผมเองจะพูดต่อไปเพราะ เอ่อ พระธรรมบทที่สิบเน้นไปบท ที่ เอ่อ ก่อนสุดท้ายของชีวิตของ โซโลมอน ที่ไม่ได้บันทึกนะครับเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดความล้มเหลว น่าเสียดายอย่างยิ่งสำหรับกษัตริย์ผู้ที่ฉลาด เก่งกาจสามารถ และสร้างพระวิหารของพระเจ้าแล้วก็สร้างกำลังทหารเศรษฐกิจและการเมืองที่มั่นคงผมใช้คำว่ามั่นคงในทุกด้าน นะครับ แต่ว่าในที่สุดด้วยลงท้ายปิดฉากด้วยไม่ดีความมั่นคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ปัญญาของมนุษย์แต่ความมั่นคงขึ้นอยู่กับ พระเจ้านะครับคือความสัตย์ซื่อของเราที่มีต่อพระเจ้า เอ่อ ผมหัวข้อวันนี้ผมตั้งชื่อว่ากษัตริย์ผู้เริ่มต้นดีแต่ปิดฉากชีวิตผิดพลาดนะครับ เอ่อ พระเจ้านี้นะครับได้บัญญัติไว้ นะครับ กับผ่านทางโมเสสสำหรับ กำชับ กษัตริย์ที่จะขึ้นมาปกครอง ว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง บันทึกอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ นะครับบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบหก ถึงข้อที่สิบเจ็ด ให้เราไปอ่านดูนะครับผมจะอ่านยกมาคร่าวๆในที่นี้ นะครับ คือแต่ว่าอย่าให้เขามีม้าเป็นของตนเองมากเกินไปหรือเป็นเหตุให้ประชาชนกลับไปอียิปต์เพื่อจะมีม้ามากๆเพราะพระยะโฮวาได้ตรัสกับท่านแล้วว่าอย่ากลับไปทางนั้นเลย และอย่าให้เขามีภรรยามากเพื่อจิตใจของเขาจะไม่หันเหไป และอย่าให้มีเงินทองเป็นของตนเองอย่างมากมาย สังเกตดูมีอยู่สามสิ่งที่ พระเจ้ากำชับและเตือนอย่า นะ สำหรับกษัตริย์คือมีม้ามาก แล้วแหล่งที่จะได้ม้ามาก็คืออียิปต์ นะสองอย่าให้มี ภรรยามาก อันนี้หมายถึงภรรยาโดยเฉพาะคนที่เป็นคนต่างชาติ นะครับและประการที่สามมีเงินทองมาก นะสำหรับตน คำว่า มีไม่ผิดแต่พระคัมภีร์ พระเจ้าได้เตือนว่าอย่ามาก นะเกินไป ทั้งสามสิ่งนี้โซโลมอน นะครับละเมิดทั้งสามข้อ นะ ให้เรามาดูนะครับใน ข้อสามข้อคิดให้กับพวกเรา นะ ข้อคิด ประการที่หนึ่งนะครับ ก็คือ นะ โซโลมอนละเมิด นะครับสามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง คือสะสมรถรบและทหารม้าเราอ่านได้ในบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบหก ถึงข้อที่ ยี่สิบเก้า การที่โซโลมอนสะสม นะครับรถรบและทหารม้าเขาจึงทำให้ต้องกลับไปอียิปต์แล้วไปได้ชื่อซื้อม้าจากอียิปต์มา แล้วมาสร้างรถรบ นะรถม้าแล้วเพื่อที่จะทำไมครับ ขายเพื่อเอาเงิน ให้กับคนต่างชาติพ่อค้าที่มาซื้อแท้ที่จริงก็เป็นคน ศัตรูในอนาคตของอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่ หนึ่งจุดสอง ครับสะสมเงินทองมาก ถ้าเรามองย้อนกลับไป ในบทที่ สิบ ข้อที่ สิบสี่ สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือถึง ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบห้า โซโลมอนมีเงิน ทองนะครับจำนวนมากมาย นะ ถ้าเราไปอ่านดู มากขนาดไหนมากขนาดที่เรียกว่า ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ว่า ไม่มีที่ทำด้วยเงินทองหมายถึงสิ่งที่สร้าง เงินนั้นถือเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรในสมัยของโซโลมอน นะ และบางตอนพระคัมภีร์พูดถึงบอกว่าเงิน นั้นเปรียบเสมือนก้อนหินนะครับถ้ามานะคือมี ความมั่งคั่ง นะอย่างมากทีเดียวนะครับประการที่ หนึ่งจุดสาม เขาสะสมภรรยาต่างชาติมากอันนั้นเป็นเรื่องที่ ทำไมครับ ที่ผิด พลาดที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่ง นะครับ ในข้อที่สามมีมเหสีเจ็ดร้อยคน นางห้ามสามร้อย นะครับบรรดามเหสีของพระองค์ นะครับก็หันพระทัยของพระองค์ออกไปอยู่ในข้อที่สี่ ติดพันอยู่กับหญิงเหล่านั้นด้วยความรักอยู่ในข้อที่สอง สร้างปูชนียสถานสูงอยู่ตรงข้ามกรุงเยรูซาเล็มสำหรับพระนะของหญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง นะอยู่ในข้อที่เจ็ดและสุดท้ายทรงกระทำอย่างนั้นเพื่อมเหสีต่างชาติทั้งหมด พี่น้องสิ่งหนึ่งที่ เราได้ เรียนรู้ในที่นี้นะครับพระคัมภีร์ สอนพวกเรานะครับว่าอย่าเทียมแอกนะกับคนที่ไม่เชื่อหมายถึงแต่งงานกับคนต่างชาติ พระคัมภีร์เตือนแล้วเตือนเล่าไม่เพียงแต่กษัตริย์แต่ยังเตือน พวกเราที่เป็นคริสเตียน ด้วยว่าถ้าเราจะมีครอบครัวแต่งงานเราจะต้องแต่งงานกับคนที่เชื่อในพระเจ้าเท่านั้นเพื่อ จะได้ไม่มีอุปสรรคปัญหาในการ ดำเนินชีวิตและในการร่วมรับใช้ ต่อไป นะครับการนำไปใช้ข้อคิดประการที่สอง นั่นก็คือ ความรักของโซโลมอนที่มีต่อพระเจ้าพระคัมภีร์บันทึกว่าโซโลมอนรักพระเจ้าเมื่อเขารัก พระเจ้าแล้วเขากลับมารัก พระคัมภีร์ว่าติดพันหญิงเหล่านั้นด้วยความรัก ทำให้นะความรักของพระเจ้าที่มีต่อทำไมครับ พระเจ้านั้นลดน้อยลงเพราะถูกแบ่งถูกแย่งไป ยอห์นหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งใช่ไหมครับก็บอกกับพวกเราว่าอย่ารักโลกและสิ่งของที่อยู่ในโลก เพราะถ้าผู้ใดรักโลกความรักของพระบิดาก็จะไม่ดำรงอยู่ในผู้นั้น เพราะว่าสิ่งสารพัดที่อยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศ ความรัก นะครับของเราไม่ใช่ปิดเป็นรักสำหรับเพื่อนต่างเพศเท่านั้นแต่หมายถึงรักสิ่งของที่เป็นของของโลก สิ่งที่เป็นความปรารถนาของโลกและสิ่งที่เป็นความปรารถนาของเนื้อหนัง ถ้าเราเองรักสิ่งใด มากเกินไปโดยเฉพาะสิ่งนั้นทำไมครับ เป็นสิ่งที่ต่อต้าน ขัดขวางและเป็นศัตรูของพระเจ้าเราจะถูกแย่งความรักนั้นออกไปจากหัวใจของพวกเราแทนที่เราจะมีความรักในหัวใจของเราที่มีต่อพระเจ้าเต็มร้อย เราถูกทำไมครับแย่งถูกแบ่ง ถูกลดไป พระคัมภีร์พระเยซูบอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้านะ ข้อคิดหรือนำไปใช้นะประการที่สามในที่นี้นี่เนี่ย โซโลมอนติดพันหญิงเหล่านั้น คำว่าติดพันเนี่ยหมายถึงการผูกพัน นะครับ แทนที่ เราจะผูกพันเนี่ยอยู่กับพระเจ้า แต่เราก็ไปผูกพันใจของเราในเรื่อง ของผู้หญิงเรื่องของเพศ นอกจากเพศแล้วมีสิ่งอื่นที่เราได้ผูกพันอยู่ด้วยหรือเปล่า นั่นเป็นข้อคิดให้กับพวกเราที่ดีที่เราเอง นะครับใจของเรา ที่จะต้องผูกพันอยู่กับพระเจ้า อยู่เสมอในการคิดใคร่ครวญภาวนาของพระองค์ การนำไปใช้ประการที่สี่เราได้เห็นคือโซโลมอนได้สร้างปูชนียสถานสูง แล้วสิ่งที่สร้างนั้นให้กับพระต่างชาติ นะครับอยู่ตรงกันข้ามกับกรุงเยรูซาเล็มซึ่งเป็นที่ตั้งของพระวิหาร และพระคัมภีร์พูดบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้า ในนานไม่ในไม่ใช้ในที่นี้นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้คือการสร้างรูปเคารพหรือการกราบไหว้รูปเคารพ การมีรูปเคารพสำหรับตนเองเป็นสิ่งที่น่าเกลียด น่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นความบาป ที่เราเองควรที่จะหลีกและเลี่ยงอย่างยิ่ง และคำถามการนำไปใช้อีกข้อหนึ่งก็คือ เราได้สร้างอะไรครับ ซึ่งเป็นเสมือนรูปเคารพ ขึ้นที่อยู่ตรงกันข้ามกับ พระเจ้าที่เป็นคู่แข่ง นะในชีวิตของเราหรือเปล่า การว่าสร้างรูปเคารพอาจจะไม่ได้เป็นรูปปั้นรูปเคารพจริงๆที่เรากราบ ไหว้ แต่อาจจะเราอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เรารักมากกว่าพระเจ้า นะ อาจจะเป็นชื่อเสียงเงินทอง นะครับหรืออาจจะเป็นดารา หรืออาจจะเป็น เอ่อสิ่งที่ เอ่อเรายกย่องบูชา นะครับ หรือภาพยนตร์ นะ หรืออะไรก็ตามที่เรา ทำไมครับยกย่อง สร้างขึ้นมาในใจ รักมัน นะ บูชามันยกย่องมันนั่นแหละเป็นเสมือนรูปเคารพทางใจ นะครับสำหรับนะครับชีวิตของพวกเราพี่น้องอย่าให้สิ่งนี้นั้น เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราที่เราจะต้องหลีกเลี่ยง ข้อคิดนะครับประการที่สองการพิพากษาของพระเจ้าคือการแบ่งแยกอาณาจักร นะครับถูกแบ่งแยก ในข้อที่แปดถึงข้อที่สี่สิบ เราจะฉีกอาณาจักรเสีย เราสังเกตดูนะครับแท้ที่จริงพระเจ้าได้เตือน และได้ทำสัญญากับ นะครับโซโลมอนไว้แล้วถ้าเรากลับไป อ่านนะครับ ใน ตอนที่พระเจ้า ปรากฏกับโซโลมอน โดยผ่านทาง ความฝัน นะครับพระเจ้าบอกเขาว่าถ้าเขานะครับเชื่อฟังพระเจ้าจะ สถานะบัลลังก์ให้เขาอยู่ดำรงตลอดไป แต่ถ้าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าจะทำไมครับพระเจ้าจะลงโทษเขา นะครับบัลลังก์ของเขาเองจะอยู่ไม่ไม่นาน อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ แท้ที่จริงมนุษย์เป็นคนทอดทิ้งพระเจ้า ไม่ใช่พระเจ้าทอดทิ้งมนุษย์นะครับ ที่พระเจ้าทอดทิ้งมนุษย์และลงโทษมนุษย์ก็เพราะผลจากที่มนุษย์นั้นได้กระทำการกบฏมีทั้งหมดสามกบฏด้วยกันที่เกิดขึ้นถ้าเราไปอ่านในพระคัมภีร์ พี่น้องถ้าชีวิตของเรา นะครับไม่เชื่อฟังละเมิดบัญญัติของพระเจ้าเราต้องรับผล ที่เกิดขึ้น นะครับ ถ้าคริสตจักร ไม่ได้ดำเนินตามกฎ เกณฑ์ของพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าคริสตจักรจะต้องรับผลการถูกลงโทษและผลนั้นก็คือการแบ่ง และการแยก ข้อคิดประการที่สามครับ พระเจ้าทรงบันทึก นะครับ ทุกสิ่ง ที่เราทำในหนังสือแห่งชีวิตในข้อที่สี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สี่สิบสาม พระคัมภีร์ได้พูดถึงการบันทึกในหนังสือพงศาวดาร นะของกษัตริย์ถึงสิ่งที่ นะพระองค์ทำ และพระสติปัญญาของพระองค์ ไว้ในหนังสือของ พระราชกิจของโซโลมอน พี่น้องเรามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์ หนังสือแห่งชีวิต และสิ่งที่เราทำ ทั้งสิ่งที่ดี และสิ่งที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีถูกบันทึกไว้ เพื่อวันหนึ่งวันอนาคต นะเราจะต้องรายงานตัว นะครับต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแม้ว่าคริสเตียนเราเองไม่ได้ถูกพิพากษาลงโทษ แต่แต่พวกเราทุกคน นะครับจะต้องรายงานตัวปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าเพื่อได้รับผล บำเหน็จว่าดีหรือไม่ดี นะตามการกระทำของตนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์วันนี้ยาวหน่อย นะ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต